แล้วครับ โอ้ย แรงดีไม่มีตกเลย
นี่ก็เชียร์ทีมอะไรเนี่ย
นิดเดียวนิดเดียว นิดเดียวขึ้นเขา
แต่ว่ามันมีคนที่เข้าอันดับหนึ่งด้วยแสดงว่าที่เฟลไปสองคน
อันนี้มันรวบรวบกันหมดแล้วนะฮะ Gold Silver แล้วก็ Lady นะครับ ก็แก๊กก็แก๊กกันไป
Aerodynamic เนี่ย รู้ว่าไม่ได้มองเบอร์ไม่ได้มองผมต้องผมต้องไปผ่าตัดเลยไหมเนี่ยเพื่อมาขี่จักรยานเนี่ย aerodynamic เนี่ย
ไปครับชิดซ้ายนะครับชิดซ้ายและตัดลายครับชิดซ้ายเลยครับ ไปชิดซ้ายเลยครับชิดซ้ายเลยครับ เอาละครับไปก่อนชิดซ้ายชิดซ้าย
มาแล้วมาแล้ว
แรกแล้ว
ระวังนะครับตัวระวัง ต่อต่อต่อโกงสองโกงสอง
โดนแล้ว